สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มพิดโลกพลัดถิ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วครับ ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ นี่ผมก็จะพามาดูว่าวันนี้ว่าผมทำอะไรบ้าง วันนี้ผมก็ได้ทำนี่ครับ นี่ครับ วันนี้ก็ได้ฉีกผ้ายางคลุมผ้ายางตัวนี้ ตัวนี้ครับนี่ นี่ผ้ายางตัวสีขาวนี้แล้วก็เสียบเหล็กครับนี่ เสียบเหล็กเพื่อกันหนาวครับ กันหนาว แล้วก็มันจะมีเหล็กอีกตัวนึงครับ เหล็กเส้นตัวนี้ครับ นี่ครับเหล็กเส้นตัวนี้คือเหล็กโค้งๆเล็กๆอีกชั้นจะเสียบอยู่ประมาณนี้ครับ จากนี่จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ โค้งเหมือนกันนี่แหละครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่เดิมแล้วครับ กับบรรยากาศหนาวๆ หลังจากพักกินข้าวแล้ว ผมจะได้มาทำตัวนี้ต่อครับ นี่ยามเช้านี่ก็ไม่เช้าแล้วครับผม9 โมงแล้วครับนี่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เหล็กตัวนี้แล้วก็จะมีผ้ายางสีขาวนี่คลุมอีกรอบหนึ่งเพื่อกันหนาวครับ แตงโมจะได้โตไวๆโตเร็วๆครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่จะพาเพื่อนๆมาชมขั้นตอนการทำครับ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วครับนี่ เหลืออีกกี่เฮา 5 เฮามั้งครับ ที่ยังไม่ได้เสียบ ผมก็จำไม่ได้ อยู่กันที่เดิมอีกแล้ว กับหนุ่มพิดโลกพลัดถิ่นครับ นี่ครับ มานะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ